สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวรถตู้ครับ รถคันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับเราขายตามสภาพครับแต่ว่ากรณีที่โอนไม่ได้ครับ เรารับผิดชอบในการโอนทุกกรณีครับรถเดิมอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ราคาแบบนี้นะครับหาไม่ได้ครับมีที่นี่ที่เดียวครับขายส่งราคาพ่อค้าเล่มชุดโอนครบครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมไลฟ์สดฮะที่ว่ามีลูกค้าหลายๆคนครับที่ว่าอยากดูภายในครับครั้งที่แล้วผมไม่ได้มีโอกาสได้เปิดภายในดูวันนี้นะครับตามคำสัญญาตามคอมเมนต์เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเปิด ภายในให้ดูนะฮะมินิบัสครับปี 14 ครับผมครับแต่งภายในเป็น VIP ฮะลองไปดูภายในว่าสวยแค่ไหนครับโอเคครับผมครับ ฝั่งนี้ดีกว่าลืม ทางนี้ครับทางนี้ครับ นี่นะครับ ภายในสวยมากครับผม ถ้าเกิดคนไหนที่ว่า สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะฮะ ภายในสวยไหมครับสวยมากเลยครับ ตัวนี้นะครับแต่งหมดเยอะนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่เอาไปครับคือไม่ต้องไปทำอะไรเลย อันนี้นะครับผมครับอันนี้คือไมค์นะฮะเราสามารถร้องเพลงได้นะครับแล้วก็อันนี้คือคีย์บอร์ดนะครับ คือคีย์บอร์ดเราต้องเชื่อมกับบลูทูธก่อนนะฮะแล้วก็สามารถจะเลือกเพลงได้นะฮะเห็นไหมครับทีวีจะอยู่ตรงนี้นะฮะ รถคันนี้คือเจ้าของเขาเดิมๆนะฮะเขาแต่งมาดีมากครับคือเราจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นพวกแอมนะครับเป็นพวก ชุด power ของเขานะเขาทำมาสวยมากครับตัวนี้ครับ แล้วระบบภายในนะครับผมเชื่อว่า ใครที่ได้ไปนะฮะผมเชื่อว่าโคตรคุ้มเลยฮะจริงๆนะฮะเพราะว่าเขาทำสวยมากเขาทำดีระบบภายในนะฮะ ระบบคอนโซลหน้ารถคือยังไม่ช้ำครับ รถไม่เคยโดนชนฮะไม่เคยอุบัติเหตุนะหวังครับที่ผมมารีวิววันนี้ให้ดูนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ว่าสนใจนะฮะก็ติดต่อมาได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปสตาร์ทรถดูนะฮะว่าเครื่องรถคันนี้ดีแค่ไหนฮะโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับผมครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด สตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทเสียงให้ดูนะฮะ ฟังเสียงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ คือระบบไฟนะฮะตัวนี้ฮะ ระบบไฟนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทีวีนะฮะ อันนี้เป็นทีวีนะฮะ ส่วนคอนโซลหน้านะครับ เห็นไหมครับ ส่วนคอนโซลหน้านะครับ ระบบเครื่องเสียงครับ คือตัวนี้ผมขายตามสภาพจริงนะฮะ อาจจะมีกระจกนะฮะ กระจกหน้าร้าวนะครับ คือลูกค้าจะต้องเอาไปทำเองฮะ แล้วก็คือแอร์จะเย็นไม่เจี๊ยบนะครับ เย็นไม่ค่อยเจี๊ยบ รถคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 305,700นะครับกิโลครับ ปกติแล้วอยู่หน้าเต็นท์นะฮะ ถ้าเกิดกิ๊บกิ๊บนะผมทำให้หมดทุกอย่างเลยครับ แม้กระทั่งริ้วรอยหรือว่า มีริ้วรอยหรือว่ากระจกหรืออะไรเงี้ย ผมทำให้หมดทุกอย่าง ตัวนี้ครับหน้าเต็นท์ครับ ผมไม่ได้หลอกครับเนี่ย ตัวนี้ขายหน้าเต็นท์อยู่ที่ 890,000ครับผมครับ แต่วันนี้ไม่ขายครับ ลืมได้เลยครับ ลืมตัวนี้ได้เลยครับ ลืมไม่ต้องไปดูครับ ไม่ต้องไปใส่ใจ คูณผมมา 780,000นะฮะ แต่ว่าเนี่ยฮะ ผมไม่ได้หลอกครับ เห็นไหมครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าทุกคนเชื่อใจผมได้ แต่วันนี้ผมขอขายขาดทุน เอาไป 740,000พอ โอเคปะ นะฮะ ถูกมากๆครับ ถูกมากๆครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะ โทรมาฮะ หรือว่าอยากจะให้ผมรีวิวรถอะไรรุ่นไหนนะฮะ ถ้าเกิดผมมีผมทำรถผมเป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองที่ราคาถูกมากครับ ถูกกว่าที่อื่นครับ ผมขายส่งฮะ ขายส่งให้กับพ่อค้า ขายส่งให้กับลูกค้าทุกคนที่เอาไปทำกำไรได้นะฮะ โอเค ลองมาดูคอนโซลฮะ เห็นไหมครับ คอนโซลยังสวยครับ สวยมากครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเปิดเพลงให้ฟังได้ฮะ เพราะว่าอาจจะมีลิขสิทธิ์นะครับ ฮะ ลองไปดูทีวีนะครับ นี่ครับทีวีระบบตรงนี้คือสามารถที่จะกดเลื่อนได้ฮะ อันนี้ครับคือระบบปิดนะครับ ระบบปิดเปิดครับ เวลาปิดเป็นอย่างนี้เลยครับ คือเราสามารถเก็บครับ เก็บทีวีฮะ แล้วเราก็มากดสวิตช์นะฮะ ปิดระบบไฟนะครับ คือระบบสวยมากฮะ สวยจริงๆครับ ถ้าเกิดภายในคือแต่งสไตล์ VIP ฮะ ตัวนี้ถ้าเกิด หน้าเต็นท์นะครับ บางที่นะครับ ขายถึง 900,000 ฮะ เพราะว่าตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 800,000 กว่าเกือบ 900,000 ฮะ จัดไฟแนนซ์นะครับ โอเคครับผม โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ รถตู้คันนี้นะฮะ ปี 14 ครับ ดีเซลนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ว่าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะฮะ Tee Pattaya ฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ติ๊งๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย